สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 มิถุนายน 2566 นะครับ ตอนนี้เซ็ตก็ได้ปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเซ็ตนั้นบวกอยู่ 1.68 จุดนะครับ เลขสวยงามนะครับ 1.68 จุดนะครับวันนี้ก็ยินดีกับท่านที่ถูกเลขท้ายนะครับ เพราะว่าเห็นว่าคุณพิธานั้นซื้อช่วยคุณป้านะครับไว้ลงท้ายด้วย 30 มันก็เลยเรียกออกเลขท้าย 2 ตัว2ตัวว่า 30 นะครับ ก็ร่ำรวยกันไปนะครับ ก็มาที่เซ็ตยังคงบวกอยู่ที่ 1,559.39 จุดนะครับ ซึ่งยังเป็นจังหวะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ MAI ก็ยังคงลบอยู่นะครับ 4.77 นะครับ อยู่ที่ 480 จุดนะครับ ก็ sideway ไปด้านข้างนะครับ ราคาทองคำนะครับก็อยู่ที่ 1,963.74 ออนต่อดอลลาร์นะครับขณะนี้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าราคามีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ 2,100 ออนต่อดอลลาร์หรือเปล่านะครับ WTI กับ Brent Spot นะครับราคาก็ยังคง sideway นะครับอยู่ที่ 70 กว่าดอลลาร์นะครับสำหรับค่าเงินบาทนะครับก็อ่อนค่าขึ้นไปอยู่ที่ 34.65 บาทต่อ USD หรือดอลลาร์นะครับวันนี้เราจะเข้าไปดูการสแกนหุ้นนะครับเพื่อหาหุ้นแล้วดูจังหวะแนวโน้มขาขึ้นขาลงของหุ้นแต่ละตัวนะครับโดยนะครับเข้าไปที่การตั้งค่าในการสแกนนะครับเราก็จะใช้ตัว MACD นะครับเป็นตัวกะเกณฑ์ว่าราคาจะต้องยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับอันดับแรกนะครับสำหรับตัวที่เป็น condition แรกนะครับ condition 2 ก็คือยังคงเป็น MACD เช่นกันที่ต้องชี้ขึ้นนะครับแล้วก็มี RSI อยู่ที่ 50 ถึง 63 ขึ้นไป ก็จะบ่งบอกว่าจังหวะยังคงจะต้อง sideway ขึ้นไป และประเด็นก็คือวันนี้จะต้องเป็น volume นะครับเรียงจาก volume มากลงไปหาน้อยนะครับกด run screen ขึ้นไปนะครับดูจังหวะของการเคลื่อนตัวของราคานะครับก็จะสรุปออกมาเหลือประมาณเท่านี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เอาตัวที่เป็นตัว คือถ้าเกิดเราใส่ตัว RSI เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมี SIRI นะครับ มีแค่ WHA นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เอาตัว RSI เข้าไปล่ะ ลองเอา RSI ออกแล้วกันนะครับ กด delete ออกแล้วกด run screen เข้าไป ตัวที่ได้กลับฟื้นขึ้นมาของวันนี้ก็จะเป็นมี TRI นะครับ ตัวที่เป็นเลขมีเลข 80 กับ 01 นั้นเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์เราจะไม่นับนะครับ เราก็จะ เลือกไล่ลงมานะครับ เราดูนะครับ TRITN นะครับ จังหวะมันก็ยังคง sideway ถือว่า กำลังต่อสู้ มีสภาวะที่กำลังจะพุ่งหรือจะอะไรพวกนี้มันอยู่ที่การตัดสินใจอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคายังคงยืนเหนือกว่าเส้น กึ่งกลางไอ้เส้น 200 วันนะครับ ซึ่งราคาก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ แล้วกำลังจะเปลี่ยนเทรนนะครับเขาพยายามจะเปลี่ยนเทรนเพื่อให้เป็นจังหวะ side up แล้วราคามันต้องเดิน คือจะต้อง sideway ด้านข้างนี้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ1วันถึง1อาทิตย์นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปเดินทางไปด้านข้างไปจนกระทั่งมีราคา linear regression นั้น sideway up ขึ้นไป ก็ถือว่า เปลี่ยนเทรนเปลี่ยนแนวทางการเดินทางของราคานะครับ เราก็ต้อง ลุ้นแล้วก็ ให้ราคายังคงยืน สวิงไปทางด้านข้างนะครับ แม้ว่าวันนี้จะมี volume ไม่เข้านะครับ มี volume น้อยกว่าเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ แต่ว่านักทุนต่างประเทศก็ยังคงทยอยเข้าเล็กน้อยนะครับ MACD ก็ยังคงชี้ขึ้นนะครับ ถือว่ายังคงมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแกนของ linear regression นะครับ แต่ว่าในการเคลื่อนที่ของ RSI นั้นชี้ขึ้นแล้วก็ชี้ลงมานะครับ อยู่ที่ 64 ก็ยังถือว่า ยังคงพอตัวที่จะค่อยๆ sideway ออกด้านข้างนะครับ จะเป็นการ sideway ออกด้านข้าง เพื่อจะเปลี่ยนทิศทาง ถ้าเกิดท่านนักลงทุนเล็งเห็นแบบนี้ก็คิดว่า มันแน่นอนว่ามันจะเปลี่ยนทิศทาง แล้วก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป ตอนนี้มันเป็นจังหวะ sideway down นะครับ มีโอกาสที่ sideway up ขึ้นไป ท่านก็ เอาเงินทิ้งไว้เพื่อเก็งกำไรนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.19 นะครับ ราคาถัดไปนะครับ มันก็จะค่อยๆสูงขึ้นมานะครับ ดูได้จาก time frame week นะครับว่าเขาจะมีโอกาสไปที่กี่บาทนะครับ time frame week ก็ บอกยังคงบอกอะไรไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ยังคงต่ำกว่าเส้น 200 วันนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าราคาที่มันจะเปลี่ยนขึ้นไปนี้เขาก็จะมีโอกาส มันต้องขึ้นไปทดสอบนะครับ มันจะต้องขึ้นไปทดสอบ 0.26 นะครับ เพราะฉะนั้น TRITN นี้ก็มีโอกาสที่จะค่อย sideway ขึ้นไป ไปทดสอบ 0.226 นะครับ เห็นได้จากอะไรครับ เห็นได้จาก ราคาการเคลื่อนที่ขึ้นไปของ indicator นะครับ มี volume เข้ามานะครับ แล้วก็มี MACD ที่ชี้ขึ้นนะครับ มี RSI ที่ชี้ขึ้นนะครับ อยู่ที่ 60 ก็ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าท่าน จะยอมเสี่ยงเข้าเก็งกำไรตัว TRITN นี้หรือเปล่านะครับ เป็นตัวแรกของตัวที่มี volume มากสุดวันนี้อยู่ที่ 750,000 บาทไอ้50,000 volume นะครับ แล้วก็มี value อยู่ 14,000นะครับ ถัดมาตัวที่2นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ SIRI นะครับมี volume เข้าอยู่ 420,000นะครับ แล้วก็มี value อยู่ 80,000 ตัวนี้ก็ยังคงจะต้องรักษาระดับแล้วก็ค่อย sideway ขึ้นไปต่อนะครับ แม้ว่าวันนี้นั้น การเคลื่อนที่ของเซต อาจจะเป็นบวกนะครับ แต่กว่าที่จะบวกได้ก็ทำให้ท่านนักลงทุน เฉนะครับ ก็ยังคงมีการ ราคาก็เลยอยู่ที่การตัดสินใจว่าจะพุ่งขึ้นต่อหรือรอจะดูจังหวะก่อนนะครับ ราคาก็ เลย ปิดเท่ากับเมื่อวานนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้จังหวะของสิริก็คือเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดท่าน เข้านะครับใน ที่ 1.98 ก็จะ ทำกำไรไปที่ 1.97 นะครับ จะค่อยๆทำกำไรขึ้นไป sideway ขึ้นไปตามจังหวะของ MACD นะครับ MACD ยังคง ชี้ขึ้นถึง sideway ด้านข้างนะครับ RSI ก็ชี้ออกด้านข้างนะครับ ดังนั้นราคาก็เลยบอกว่าราคาออกด้านข้าง แต่ว่าจากทิศทางของแท่งเทียนนะครับ ก็จะเห็นว่า เป็นคล้ายๆเป็น doji นะครับ ก็กำลังตัดสินใจว่าจะ พุ่งขึ้นหรือ sideway ต่อไปนะครับ ตอนนี้ราคายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ก็ยังเป็นโอกาสให้ค่อยๆ sideway ขึ้นไปตามจังหวะนะครับ คือเขาจะต้องขึ้นไปที่จุดสูงสุดเพราะเขาลงมาต่ำเขามาแตะด้านล่างเรียบร้อยแล้ว จังหวะถัดไปก็ต้องไปแตะฝั่งตรงข้ามก็คือจุดสูงสุดของ linear regression ฉะนั้นยังไงก็ต้องราคาค่อยๆกระเถิบขึ้นไปนะครับ ถัดมานะครับตัวที่ 3 ก็จะเป็นอิงนะครับ เป็นอิงนะครับอิงก็มี volume นะครับเข้ามา 400,000นะครับ แล้วก็มี value 28,000นะครับ ด้วยราคานี้นะครับเห็นว่าจะเป็นราคาที่โดดกระโดดขึ้นไปชนด้านบนนะครับ แล้วก็ ขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ กระโดดพุ่งขึ้นไปนะครับ ถือว่าทำจังหวะพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็เป็นแท่งเทียนไส้เทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ก็หมายความว่าในวันถัดไปนะครับ วันนี้ซึ่งวันนี้นั้นก็เป็น นี้น่าจะเป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 16 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าในวันจันทร์ที่เปิดต่อขึ้นมานะครับ เข้าใจว่าอาจจะเป็นจังหวะราคาเท่าหัวด้านบนนะครับ ก็คือ 0.68 0.70 นะครับ ราคาจะเปิดขึ้นไป 0.70 แล้วก็มีโอกาสขึ้นไป นะครับ ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเขากำลังจะเปลี่ยนทิศทางนะครับ เห็นจังหวะการเปลี่ยนทิศทางไหมครับ เขาบีบ Bollinger Band เข้ามากัน บีบเข้ามาเสร็จแล้วราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ แสดงว่า ผลการดำเนินงานของอิงเนี่ย เป็นผลบวกนะครับ ราคากลับมาผลบวกนะครับ ฉะนั้นก็เลยพุ่งขึ้นไปแรง เราจะให้ดู F45 ของอิงนะครับ ให้ดู F45 ของอิงนะครับ ว่าเขาเป็นจังหวะ อะไรนะครับ เพื่อ ให้ดูก่อนนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ ดู F45 ของอิงนะครับ เห็นนะครับ F45 ของอิงนะครับ ถ้าพลิกกลับมาทำกำไร เห็นไหมครับว่าเขาพลิกกลับมาทำกำไร นี่ก็คือปี 65 นั้นติดลบอยู่ 49,000 นะครับ พอปี 66 อิงพลิกกลับมาทำกำไรได้ 46,000 นะครับพลิกกลับมาทำกำไรเป็นเท่าตัวนะครับ ก็ถือว่าเกือบเท่าตัวนะครับหมายความว่า ทำกำไรเกือบเท่า เพราะว่าเดิมทีนั้นลบอยู่ 47,000 ให้ 49,000 นะครับแล้วก็พลิกกลับมา 46,000 นะครับจะเห็นได้ว่านี่แหละครับคือจุดจังหวะที่เขาพุ่งขึ้นมานะครับแล้วก็ดู Bid Offer เกือบจะพุ่งขึ้นมาชน ceiling นะครับวันนี้ก็ปิดห่าง ceiling ไป 4-5 ขั้นนะครับในวันจันทร์ที่จะถึงนะครับก็มีโอกาสที่จะเปิดบวกขึ้นไปแล้วก็พุ่งทะลุ ceiling ต่อไปนะครับเราก็จะไปดู ในเกมของกราฟกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเรามาเราก็กด run นะครับเราก็ใส่ indicator ที่เราพอจะอ่านเข้าใจนะครับก็ตัวอิงนะครับก็จะเห็นว่าพุ่งขึ้นไปเกือบชน ceiling นะครับราคาของยังขึ้นต่อเพราะอะไรครับ MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ RSI ก็ยังคงชี้ขึ้นไปที่ 87 84 นะครับ ซึ่งถ้าโอกาสพุ่งขึ้นทะลุ ก็จะมีโอกาสที่วิ่งขึ้นไปที่ 90 เห็นไหมครับว่าเขามี volume เข้ามานะครับแล้ว volume นักทุนต่างประเทศนั้นออกนะครับ แต่ว่า volume ของนักทุนชาวไทยนั้นเข้ากันเข้าในอิงนะครับ แล้วก็หลังจากที่ประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 1 แล้วมีผลประกาศการดำเนินงานบวกนะครับ ราคาก็พุ่งบวกทะลุขึ้นไปนะครับนี่อันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดใครประกาศผลการดำเนินงานกลับมาเป็นบวกบวกนะครับ โดยที่ปี 65 นั้นติดลบนะครับ ก็จะเป็นจังหวะของการพุ่งขึ้นไปนะครับ ของราคานะครับ ทีนี้มันก็จะเปลี่ยนแกน linear regression ให้ side up ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ถือว่า นี่คือตัวอย่างของหุ้นที่พุ่งแล้วก็ทำกำไรนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องไปดูผลการดำเนินงานคือ F45 นะครับว่ามีตัวไหนบ้างที่ปรับเปลี่ยนมาทำกำไร เราก็รอดูได้เลยนะครับ ว่าตัวนั้น จะมีการพุ่งขึ้นไปของราคาครับก็เรียนให้ทุกท่านได้ทราบ แล้วก็เห็นเป็นข้อสังเกตเอาไว้นะครับถัดมานะครับ WHA ก็เป็นจังหวะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูจากการเคลื่อนตัวของการขึ้นลงของราคาก็เป็นไปตาม กรอบที่เราเรียนเอาไว้ก็คือว่าเมื่อขึ้นสูงสุดก็ต้องลงไปต่ำสุด เมื่อลงไปต่ำสุดก็ต้องขึ้นเป็นจุดสูงสุดนะครับ มันจะต่ำสุดต้องขึ้นไปสูงสุดนะครับ แล้วก็ลงมาต่ำสุด ตามจังหวะสลับการเคลื่อนตัวของราคาขึ้นลงขึ้นลงนะครับ เป็นจังหวะ sideway ขึ้นไปนะครับ แม้ว่าวันนี้นะครับ อาจจะมีการย่อตัวเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มี volume เข้ามาบ้างนะครับ แต่ว่า MACD ยังคงชี้ขึ้นนะครับ RSI ก็ยังคงชี้ขึ้นไปที่ 64 นะครับ นักทุนต่างประเทศยังออกนิดหน่อย แต่ว่า ผลของรายงานของนักทุนต่างประเทศหรือ NVDR จะออกประมาณ 1 ทุ่มนะครับ ท่านนักทุนก็รอตอน 1 ทุ่มนะครับ ดูว่าวัน 1 ทุ่มนี้มีนักทุนต่างประเทศนั้นเข้าหรือออก WHA นะครับมาอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นปตทนะครับปตทก็ยังคง sideway ขึ้นไป โดยแบบนี้คือการเคลื่อนตัวขึ้นไปแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเขาต่ำสุดเขาก็ขึ้นไปสูงสุดนะครับ จังหวะของเขานะครับ เมื่อเขาราคาต่ำเขาก็ต้องขึ้นไปแตะสูงสุด เมื่อแตะจังหวะสูงสุดเสร็จจังหวะถัดไป ถ้าเขาไม่ยังคงไม่ sideway แล้วก็คือชู sideway ขึ้นไปตลอด คือราคามันจะต้อง sideway ไปทางนี้เพื่อเปลี่ยนแกน linear regression sideway up ขึ้นไป เพื่อเปลี่ยนเทรนเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องดูกันว่าถ้า MACD ยังคงชี้ขึ้นไปนะครับ มันก็จะบอกว่าราคาจะต้อง sideway up ขึ้นไป แล้วก็ RSI ก็ต้องยังคงชี้ขึ้นไป ตอนนี้อยู่ที่ 57 นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะของปตทก็มีโอกาสนะครับ ที่จะไม่ลงมาที่ 29 28 บาทแล้วนะครับ ตอนแรกเข้าใจว่าเขาจะลงมาที่ 29 28 บาทนะครับ เห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ ปรากฏว่าเขามีแรงต้านแล้วก็มี สมาคมเซียนต่างๆ ที่แฝงตัวอยู่ในปตทนะครับ ก็ ซื้อเป็นจังหวะให้ปตทนั้น sideway ขึ้นมา แล้วก็ถ้ายังคง sideway ต่อไปนะครับ สักถึง 1-2 อาทิตย์นะครับ ราคา linear regression ก็จะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนจังหวะ sideway up ขึ้นไป ทีนี้ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ราคาของปตทก็จะมีโอกาส ค่อยๆ upside ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยดูจาก time frame week นะครับ ก็จะเห็นว่าราคาปตทก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ 34 บาทนะครับสำหรับ time frame week นะครับ และถ้ายังพุ่งขึ้นไปที่เส้น2และวันทะลุไปที่ 37 บาทนะครับ ราคาก็จะค่อยๆ เคลื่อนตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีโอกาสพุ่งไปที่ 41 บาท ตามจังหวะของ MACD ที่ชี้ขึ้นนะครับ สิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตาม MACD นะครับ ถ้า MACD ยังคงชี้ขึ้น ราคาก็คงจะต้อง sideway ขึ้นไปนะครับ sideway up ขึ้นไปนะครับเรียนให้ท่านทุนได้ทราบแบบนี้จริงๆแล้วคาดว่ามีปตทนะอาจจะลงมาแตะ 29 บาท แต่ปรากฏว่าดูไปดูมาแล้วราคามันดูเหมือนว่าจะ sideway up ขึ้นไปแทนที่จะ sideway down นะครับ ก็เรียนให้ท่านทุนได้ทราบแบบนี้นะครับ มาอีกตัวนะครับ AAV นะครับ มาอีกครั้งกับ AAV ก็เป็นจังหวะที่จะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วตอนนี้ก็ พยายามยืนเหนือกว่าเส้น กึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ เป็นจังหวะอะไรครับตัว AAV นี่ ถ้าเราดูจากจังหวะการเคลื่อนตัวขึ้นลงนะครับ ตอนนี้ลงมาต่ำแล้วก็ขึ้นไปที่จุดสูงสุด แล้วก็ตอนนี้ก็ลงมาที่จุดต่ำสุด แล้วจังหวะถัดไปก็คือเป็นจังหวะที่จะขึ้นไปที่จุดสูงสุด คือการเดินทางแต่ละครั้งนี่ เขาจะ ต่ำสุดสูงสุดอยู่ในกรอบ linear regression เพราะฉะนั้น ในจังหวะถัดไปก็คือจะต้อง sideway up ขึ้นไป ราคาจะไปหยุดที่ 3.32 นะครับ ราคาของ AAV นะครับ ตอนนี้ราคาปิดอยู่ที่ 3.84 นะครับท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามีโอกาสที่จะ sideway ขึ้นไปที่จุด 32 อย่างที่เราได้ยกตัวอย่างให้ดูมานะครับจากคลิปก่อนหน้านะครับ อันนี้ก็มี volume เข้านะครับ แล้วก็ MACD ยังคง sideway up ขึ้นไป แล้วก็ RSI ชี้ลงนะครับ ชะลอตัวเนื่องจากว่าการเคลื่อนขึ้นคือมันไม่มีความมั่นคงจากราคาของเซ็ตนะครับเพราะนั้น ถ้าเกิด SET ยังคง sideway up ขึ้นไปราคาของ AAV ก็จะ sideway ขึ้นไปที่ 3.32 นะครับ ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ทราบแบบนี้เอามาอีกตัวหนึ่งนะครับ CPALL นะครับ CPALL ก็ตอนนี้ก็กำลังจะพุ่งขึ้นไปชนเลยเส้น2ร้อยวันนะครับ หลังจากที่เคยทดสอบการเคลื่อนตัวนะครับ ทดสอบการขึ้นลงของราคานะครับ ถ้าสามารถ ตอนนี้ก็คือจะเป็นการเปลี่ยนเทรนเป็น sideway up ขึ้นไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าสามารถยืนอยู่เหนือเส้น2ร้อยวันได้ ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปที่ 70 บาทนะครับ แล้วพอไปที่ 70 บาท ราคาก็ขึ้นไปที่ 72 73 บาทไปเรื่อยๆนะครับ โดยนะครับตอนนี้ MACD sideway ด้านข้างนะครับ RSI พยายามชี้ขึ้นนะครับไปที่ 52 แล้วก็ไปที่ 53ครับอันนี้คือ time frame week นะครับ ราคาจะเป็นเช่นนั้นนะครับ นี่คือ time frame week นะครับ แต่ว่านะครับเราต้องไปดูที่ time frame day ว่าจังหวะของเขานั้น ค่อยๆ sideway ขึ้นไปด้วยหรือยังนะครับ จังหวะ MACD ชี้ขึ้นนะครับ MACD ชี้ขึ้นนะครับ ถือว่าจังหวะค่อยๆ sideway up ขึ้นไปนะครับ จังหวะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ RSI ชี้ขึ้นไปที่ 58 นะครับ มี volume เข้านะครับทั้งภายนอกภายใน ราคาตอนนี้ก็กำลังค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดของ linear regression พอไปที่จุดสูงสุดเสร็จปุ๊บนะครับยังค่ายังคง sideway ออกด้านข้าง ตัว linear regression จะเปลี่ยนแกนนะครับ sideway up นะครับ sideway ขึ้นไปแทนที่ตอนนี้จะ sideway down นะครับ ก็เปลี่ยนเทรนของ CPALL นะครับ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่า CPALL กำลังจะมานะครับ แล้วก็เทรนก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นจังหวะ sideway up เพราะสามารถยืนเหนือเส้น2ร้อยวันได้นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของ CPALL นะครับ ก็ถือว่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเป็นแนวโน้มการเคลื่อนตัวของราคา ซึ่งเรามา วิจารณ์แล้วก็แนะนำให้ท่านเห็นว่าเป็นไปในทิศทางของ อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบว่า ทิศทางถ้ามันลงต่ำ ของ linear regression มาต่ำสุดที่ linear regression ด้านล่าง มันก็จะสวิงขึ้นไปที่จุด linear regression ด้านบนนะครับยืนเป็น basic เป็นพื้นฐานให้ท่านได้ทราบนะครับดังนั้นท่านนักลงทุนก็กรุณา พินิจพิเคราะห์ดูว่าการเคลื่อนที่นะครับของราคาเป็นไปอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่า ถ้าท่านเห็นชอบท่านก็นำไปวางกลยุทธ์ในการทำกำไรให้ได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กดถูกใจเข้ามา ถ้าเกิดท่าน อยากจะให้กำลังใจกับทีมงานนะครับ ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ ก็ขอให้ท่านนั้นวางแผนทำกำไรได้อย่างถูกต้องนะครับ จากข้อมูลของเรานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยไว้พบกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ